เรื่องสติเอ,อเรื่องทีเลตเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีวายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทําไม่ได้เนี่ยีให้สติเป็นสําคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสําคัญแล้วจิตมีเนสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผลอไม่ได้นะอืจิตมีความแน่นหนามันคง เรียกว่าใจอิ่มอารมณ์แต่ก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั่นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแย่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลถลไลไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทําทําไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลำดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ นำจิตที่มารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญาแยากธาตุแยกกัน <c oughs> สกุลละกายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งบุคคลท่อแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออกทั้งส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพอสุภาพความสวยงามไม่สวยงามดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของไก่ของไก่ก็เป็นแบบเดียวกัน ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอาุูภาพชูพังทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามโลกกิเลสตัณหามีราคะเป็นสําคัญ <c oughs> อสุภาอสุพังเอาลงให้หนักให้หนักเรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเราแล้วพิจนารณาดูรูปใด ขันใดก็ตามให้เรียนณามแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักทางเรื่องอสุภาอสุผังเมื่อจิตมีความสงบแล้วให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแก้กิเลสนะสมาธิคือความตีตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบส,งบสงบังหารนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิมอารมณ์แล้ว เอาจิตที่มาณ์นี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์เยสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่คืองานของเราผู้ที่จะทําตัวให้หลุดพ้นจากตุกเป็นงานที่สําคัญมากเราถนัดในงานใดเยสาหรือโลมานัขาทันตาตะโจตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะหนังหุ้มหอก็มี ผิวหนังบางๆหุ้มห่อห,อหอลอกเอาไว้นะว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาดูๆอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิผิวเผินๆเห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลยผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นแหละหลอกคนโง่หลอกลง่ายมากทีเดียวทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอามันแดงโลกเป็นหนังหนังก็แดงโลเนื้อเอนกระดูกตับไตไส้ผุงแยกธาตุแยกขันพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกุลโสโคกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญาจะมีสติปัญญาพิจารณาพิกแพลงหลายสารพันคมเพื่อรู้เหตุผลกลไกนี้แล้วจิตจะ ถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลําดับลาดาแล้วอาชุพะทำนี้ทำนานเท่าไหร่ผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นทุกข์แหละอาชุพะอาชุพังให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้ปีนาทางด้านปัญญาเมื่อก้าวเดินปัญญาเหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกไปในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิอย่าเสียดายปัญญาเวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุงทีนี้ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิเมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่านั้นเมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกําลังวางชากระเพี้กระเป๋าจิตใจรู้สึกอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงานทางด้านปัญญาไม่ทำเวลานี้ให ให้อยู่กับสมาธิยิงจังกับสมาธิอย่ามาค้าเก้ากันในการปฏิบัติเอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่นพอจิตมีความสงบเย็นสบายเนี่ยมันก็รู้เองในตัวเองพอจิตถอนขึ้นมาเนี่ยออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้วฟันอะไรอะไรขาดสะบั้นสะบั้นไปเลยนี่ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดจะบั้นลงไปนี่แหละ <c oughs> การพิจารณาทางด้านปัญญาแลนะปฏิบัติทั้งหลายจําให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยาเราไม่สงสัยเอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะอยาอย่าเบานะร่างกายอ,อ,อสุภาอิชสุภาษไปที่ไหนพิจารณาเวลามีมีความชำน,นิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุูะ้าอสุูพังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้รู้อยู่นั้นปัญญาลู้อยู่นั้นสอดส่องมองทะลุอยู่นั้นค่อยขี้กายอุปทานความมดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอำนาจแห่งอสุูะ้าอสุพังความสกปรกสมมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี่เราพิจารณาอย่างนี้แล้วพิจารณาพอ <c oughs> เน็ดเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ คือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญาน่ะเวลาเพลินมันมันเห็นว่าสมาธิไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายเฉยนั่นมันไปอย่างนั้นนะ <c oughs> ต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิตให้อยู่นั่นอย่าทํางานจางสมกําลังไว้ให้ดีด้วยสมาธิพอสมาธิมีกําลังเรียบร้อยแล้วจิตก็ถอยออมา ตอน,นี้พิจารณาเรื่องด้วยทางด้านปัญญาอสุภาสุปังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นปา่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นปา่าช้าผีดิบไปเรด้วยกันด้วยก,นวยกนันแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขา เห็นเนื้อแดงโล่มองไปไหนก็แดงโล่เหมือนกันนี่เป็นความจำนานตามจลิตนิสยัยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้เอาให้ทำนี้ํำนาญ <c oughs> เรื่องอสุพาสุขางยาปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคาดนาไม่นับเที่ยวคาดนะเอาดูมูลคาดมูลถยละเอียดรอสมควรที่จะปักดำไปแล้วก็ปักดำอันนี้การพิจารณานี้ ให้ละเอียดก็คล่องแคล่วว่องไวไว้พิปัญญาทันกันทันกันแล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเองเรื่องความรู้ความเห็นในสกุลกายนี้มันจะกลายเป็นปราชาติิดบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตาประกาศกัางวานขึ้นที่ใจว่าปราชาพิดิบไม่สงสัยแล้วติดอะไรละ่ะนั่นพิจารณาสิแ้มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยืนมั่นเข้ามาเข้ามา อ <c oughs> เรื่องอสุภาสุพังนี่ผู้พิจารณาชำนี้ชำนานแล้วเรียกว่าทําได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นมาเลยเอาให้กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหมังแล้วให้เอาอสุภาษามาตั้งปงหน้าไม่ทําลายเนี่ยเอาทดสอบราคาตันหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจนเรื่องอสุภาษุพังไม่ใช่ราคาตันหานน่นั่นอืม เป็นเครื่องหลอกให้ลักให้ชังแล้วเอาพิจามณามากขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภาสว่งแล้วเอามาตั้งโกงหน้าเอาเพ่งดูเนี่มิลาทดสอบจะหาตัวราคาแท้มันอยู่ที่ไหนทดสอบดูมันตั้งเอาชุภ้าไว้ยางนั้นไม่ทําลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดูเอาเพ่งดูไม่กําหนดกฎเกณฑ์ลวเอาเพ่งดูมันจะ เคลื่อนไหวไปไหนดูไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความจํานานของอสุภะเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พังไม่ทำลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตัดสินราคาตันหางตัวเองจ้าตัดสินที่ตรงน,นี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดๆเกี่ยวพิจารณานี้เต็มที่แล้วนะ เมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรแกการแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเองนี่วันนี้บอกซะบ้างนะคือเวลามันเต็มที่แล้วกําหนดดูนั้นแล้วมันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามากองอสุภาทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าแล้วนั่นน่ะจิตนี่แหละค่อยกืนเข้ามากืนเข้ามาเป็นธรรมชาติเข้ามาเองแล้วเข้ามา เป็นจิตท้เองเป็นกองอสุภานั้นไม่ใช่อสุภานั้นเป็นอสุภานั้นจิตเสเองเป็นอสุภะเมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอสุภะอนั้นทันทีอสุภะภายนอกตัวนี้เองเป็นตัวอสุภะที่นี้ก็ตั้งภาพอนันอาไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานม้องต้นในการรู้เงื่อนของอสุภะอสุภะและราคาตัญหาจะตัดสิงกันลงที่ตรงนี้พิจารณาเลย เอาอันนั้นแหะที่นี่ฝึกซ้อมให้จำนี่จำนาพอมันเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ๋อราคาตัญหาจริงๆไม่ได้อยู่อสุพะมันอยู่ที่ใจเรานั่นพอเข้ามาถึงที่นี้อสุพะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุภาพราคาตัญหาไปกําหนดยินดีก้ตัวนี้อยงไปกําหนดยินดีเมื่ออสุภะตันหามาเข้าเป็นจิตราคาตัญหาอยู่กับจิตแล้วกิเลสก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุ่งกันกับนี้เลยอืมแล้วก็เอาอันนั้นละ่ะฝึกซ้อมตัวเองนี่เราพูดให้ ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะไม่พิจารณามากนะฝ่ายปฏิบัติจําให้ดีนะข้อนี้เอาเอาสุภฟ้าุภาให้ชํานาญอย่างที่ว่านี่นะอย่าสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอาเมื่อได้เห็นจริงจังนี้จะเป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเข้ามาถึง ถึงใจใจเป็นอสุภาษเสีงใจเป็นราคาสันหาไมไ่มีอะไรเป็นที่อันนั้นมันก็ปัดอันนั้นเลยทันทีเข้าใจแล้วนั่นราคาตันหาจะขาดแล้วได้หลักเกนแล้วนี่ถ้าเป็น <c oughs> <c oughs> เนือยากอย่างพวกเรานี่ต้องฝึกซ้อมนะนพิจารณาเอาว่าันอสุภาษนณะ์ตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงนั้นแล้ว แทนที่จะอยู่งั้นมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชนานาญเข้าชนานาญเข้าเร็วเข้าเร็เวเข้าต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไปเลยพอตั้งปุ๊บนี่มันไม่พิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากกองอยู่ที่ใจใจนี่ชนานาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้วามาันกลืนท,ทันทีกลืนทันทีใจกลืนทันทีที่สุดท้ายหม,หมดหมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิต จะพิจารณาสุวัสวังได้ยังไงตั้งพระมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกชาติแยกข,ดดขันได้ยังไงนี่เป็นขั้นขั้นอย่างนี้การพิจารณาตัวนี้ตัวสัาผัญมากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้ลากด้ฐานต่อไปไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดีงามผู้เข้าใจในเรื่องราคาตัณหาสุภาุิตังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงที่นี้มีแต่หมุนขึ้น เพราะฉะนั้นทานผู้สําเร็จอนาคามีคือสิ้นราคาตัณหารเรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิดอ,อวิหาวเลื่อนไปอัตปาสุสาสวเสียกนิฐานี่สุทธาวาสห้าชั้นในมหาในในชั้นพรมโลกนะนี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ผู้จะไม่กลับมาเกิดดีแต่มีอยากกลางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับนี่หมายถึงเราพูดที่ถูไถ่ายไปมาธรรมดาเนยยะแต่ท่านพูดที่เป็นชิป,ปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะนี่อาิบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละถูถ่าไยไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมปิดมันจะเอียดเข้าไปแล้วหมุนขึ้นเรื่อย แลวอวิหาตะปามันอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้าวไปเองก้าวไปเองจนกันถึงอากนิถาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิงนี่แล้วที่นีเรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกถึงนิพพานเนี่ยผูติตั้งพรมจริยังกระตังกรณียังเสร็จพามจริย์อยู่จบแล้วเสร็จจิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วกระตังกระยิงงานที่ควรจะทำได้ทาสาเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทําคืองานถอดถอนีิเลกนั่นแหละได้ทาเสร็จที่ลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าหมดการหมดงาน <c oughs> ทําเหล่านี้ที่กล่าวมาตนต์นี่ท่านทลายจะไปหามองดูนู้นดูนี่นะดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน้นทางนี้มาอะไร เท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสองสองพันสามพันปีนั่นนะนั่นเป็นมืดกับแจ้งเป็นการเป็นเวลาแต่กิเลสจริงๆมันอยู่หัวใจของเราทำแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับก,บการสถานที่เวลาาเวลากิเลสอยู่กับหัวใจให้แก้กิเลสจัางที่อุบยทส่กาวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้ทำวิน,นัยคือศาสตราของเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงมอบไปแล้ว ว่าทำและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเรตถาคตเมื่อเราล่วงไปเ <c oughs> มื่อเราล่วงไปแล้วนี่บอกว่าศา,ศาสดาของเราคืออะไรคือธรรมคือวินยัยเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมกับวินยัยซึ่งเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกระยะทุกความเคลื่อนไหวของตัวเรานี่ถ้าห่างเหินจากนี้แล้วก็ไม่มีท่านะ เราจะว่าการนั้นสถานที่นี้จะเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นกิเลสต่างหาและเป็นธรรมแก้กิเลสนะเปอยู่ที่หัวใจของเราเอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องบูกเบิกทางเดิน <c oughs> พระวินยัยท่านสอนไว่ายังไงอย่าข้ามเกิดน,นะอย่าล่วงเกินไปทางขาด <c oughs> พระวินยัยท่านกั้นเอาไว้อย่าออกเป็นสองภาคทางพอข้ามนี่ปั๊บลงหวิวลงบ่แล้วถ้าข้ามเกินพระวินยัย หลงเหวลงบอ่อแล้วทำก็ศรัทธาวิญาสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาหมู่นกไปความเพียรดังที่กล่าวมาแล้วนี่นี่เนียกว่าทำก้าวทำให้ดีให้แน่นหนามันคงไปเรื่อยๆวินัยแน่นหนามันคงวินัยก็ศาสดาทำก็ศาสดาให้เราก้าวเดินวินัยก็ให้ถูกต้องแม่นยำเท่ากับตามพระเด็กปุเจ้าด้วยพระวินัยที่สมบูรณ์ในหัวใจของเราทำก็ก้าวเดินด้วยความภาคความเพียรของเรา แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆจนก็สรั่งถึงมมู้ดขุดขอนจะนอกเหนือไปจากธรรมจากวินัยนี้ไม่เลยเลยท่านทั้งหลายอย่าไปมองพระบุธเจ้าที่นู่นที่นี่มาผลอยู่พานอยู่เดือนนั่นเดือนนี้สถานที่นั่นที่นี่ไม่มีจะมืดกับแจ้งที่เลสไม่มีมืดมีแจ้งตีอยู่หัวใจเราธรรมก็ไม่มีมืดหรืแจ้งอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกันกีเลสคั้งพุทธกาลแต่ครั้งก่อนก็ที่เลสประเภทเดียวกันธรรมก็เป็น ทำประเภทเดียวกันแก้กันตกตกมาโดยลำดับด,ด,ดทาทำเป็นเครื่องแก้กิเลสสังหารกิเลสเป็นลำดับด,ดทาทำไมมาอยู่กับเราจะคือจะลาสมัยไปท่านสมัยล้ํายุคตั้งแต่กิเลสนั่นเหลอเอาพิจารณาน้าปฏิบตัติต้องมีความเข้มข้นต่อการปฏิบัติของตนอย่าอ่อนแออย่าหวังสิ่งใดที่จะเป็นสาระสาคัญยิ่งกว่าศาสราคือทำมินันนี้อยู่ในหัวใจของเราอันนี้ฝากเป็นฝากตายกับนี้เลยมากผลขีดความจะจ้าขึ้นที่หัวใจของเรา ตามหลักธรรมในที่ขี้บอกขี้บอกไปโดยลำดับนาอยู่ที่นี่นะไม่อยู่ที่ไกลที่ไหนนะมักผลุนพาอยู่ที่หลักธรรมหล่กวินัยเอาก้าวไปตามนี้ก้าวไปตามนี้ถึงนี่ผู้ปฏิบัติต้องเอาจริงเอาจังอยา่ารอแหละทําอะไรให้จริงให้จังให้มีสติทุกอย่างถ้ามีสติแล้วงามตานะมีสติและปัญญาก็จะค่อย ออกยิยบยบแย,บ,ย,บ,ยบถ้าคนมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ปัญญาก็เป็นปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติและไม่เป็นท่านะสติขาดสอย่างเดียวแล้วเลอะเทอะเอไปหมดความเพียรก็ล้มเห็วถ้าสติยังดีอยู่เนี่ยตั้งแต่พื้นอย่างที่อธิบายให้เป็นแบบเป็นจบับแล้วเนี่ยเลื่อยเป็นไปสตินี่จนกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญาแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาติมหาปัญญาการก้าวเดินของ ความเพียนของจิตใจนี้จะกเป็นละเอียดเป็นลำดับลำดาไปดังที่พูดว่าพอผ่านจากอรชูวัฏวังนี้แล้วขาดตะวันไปแล้วจิตจะเป็นฝึกซ้อมไปละเอียดรอแล้วจะว่างหรือเป็นอวกาศไปเลยเป็นสติปัญญาตโนมัติพิจารณาเรื่องนามธรรมที่เกิดกับจิตเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วจะเกิดขึ้นจากจิตเรื่องอสุภาอสุูฟังทุกขังอนิจจังสตา เกี่ยวกับรูปนั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ราคาตัณหาขาดจะวันออกไปแล้วไม่มีมีตั้งแต่นามธรรมเนีย่ยต่ว่าอันนี้จังก็ดีหรืออนัตตาก็ดีจะอยู่ในานามธรรมาเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วเกิดมาจากไหนตามเข้าไปตามเข้าไปก็ไปหาหลักใหญ่คืออวิชานั่นเนี่ยตามเข้าไปหลายครั้งหลายหมก็ไปถึงอวิชานี่แหละการพิญญรณมันว่างไปหมดนะ พอหมดรูปธรรมนี้แล้วจิตใจจะว่างไปเป็นลาดับว่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียากระไปยเข้าไปแต่ยังไม่ว่างภายในเรียกว่าจิตว่างจิตว่างทีนี้พอถึงขั้นวิชาถอนพวดเอาหมดเรียบร้อยแล้วนั่นว่างทั้งภายนอกคือทั่วๆไปหมดจิตนี่ว่างไปหมดศูนย์ไปหมดว่างทั้งภายในคือกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจซึ่งยังไม่ว่างทีแรก เรีขาดจบบันคือวิชาขาดจบบั้นลงไปกจก็ว่างภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในปล่อยหมดเรียกว่าเรียนโลกจบเรียนธรรมจบโลกนี้เรียนจบแล้วปล่อยวางโดยสิ้นเชิงทำเรียนจบแล้วเป็นธรรมธาตุบริสุทธิ์สุดส่ดสดวนหาที่จองตไม่ได้เลย นี่ลาจิตเมื่อได้รับการบำรเพ็ญการอบรมรักษาอยู่บางรุงรักษาอยู่เสมอจะเป็นอย่างนี้ขอให้ฝากกันตั้งออกตั้งใจ